แพนกลัวอะไรอะอุ้ย
เอาพี่นะกลัวอะไรพี่เป็นพี่พี่ก็ต้องเป็นผู้นำ
แพน กราบสวัสดีพี่น้องประชาชนที่เคารพ เฮ้ยดีนักลมไหมเนี่ยลมดังเกิน
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
วันนี้เราก็สองพี่น้องก็
ก่อ
จะมาเล่นเกม
ผีแล้วเดี๋ยวขึ้นให้เดี๋ยวขึ้นให้แบบเนี้ยแบบนี้
Roblox เสียงดังจังวะเพจ
ไม่รู้ไม่รู้
แหละนะวันนี้เราสองพี่น้องก็จะมาเล่นเกมผี The Mimic นะผมเป็นแบบ เกม Roblox นะผมไม่รู้ว่า อันนี้น่าจะเป็นแบบ chapter 1หรือเปล่า นะมันเกิดตรงนี้นะ
ไม่รู้
ผมชวนน้องผมมาเล่นได้มันช่างยากลำบาก แต่จริงๆน้องผมมันกลัวไงแพ้หายกลัวยังเนี่ย
ไม่
<laughs> เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เฮ้ย
กลัว
มาดีกว่ามาแพนเราจะมาทำอะไรกันวันนี้ หาทางไปดิ ทางไหนเนี่ย
ไม่รู้ฝันวาย พี่น้องกลัว พี่
มา
กลัว
เราจะไปเชิญ เอ้ยมี stamina ด้วย ประตูนี้ล็อกอยู่แต่น่าจะหาทางในโรงยิมแพนมาแพน เราจะไปหาโรงยิม นี่ อะไรทำอะไรเนี่ย
พี่อยู่ไหนอ่ะ
หลังหันหลังมาดิ เราจะไปหาโรงยิมกันบอกให้มันหันหลังมา
ไหนอ่ะไม่เห็นเลยอันนี้นี่
ประตูหรืออะไรวะเนี่ยมันทำไมเป็นปูนอย่างงี้วะ
ปูนปกปก
แพนวิ่งมาวิ่งมา
ปูนปกปก เอ้า
ประตูนี้ล็อก อะไรคือประตูล็อกเกินไปครับบางทีมันใช้ประตูหลัง เอ้า โอ้ยเชี่ย โหตีมยังใหญ่แสนเท้าเบอร์อะไรเนี่ย <laughs> แพน <laughs> เอ้ยได้ยินเสียงแพนเลย แพนมา <laughs> ไอ้ไม้กูอยากกล้าเอาคนเดียวมาเร็ว เราตีน
ไม่ไป
กลัวจนเสียงกระตุกแพนมาเร็ว <laughs> มา เดินตามรอยเท้าไปไหม เฮ้ยอ่านไม่ทัน
ไม่เอา
เขาอ่านยังไงเนี่ยอันนี้ <laughs> น้องผมไม่ได้ลงไปเล่นกับเมียนะมันกลัว ถ้าได้ยินเสียงเนี่ยผมก็ขออภัยนะครับผม นะ น้องผมมันกลัวไม่ไหวแล้ว แผนมาแผนเร็วเลย
ไป
ตามรอยแผนนำไปเลย
วัตถุประสงค์ค้นหาสระว่ายน้ำเพื่อเปิดทางเข้า
ค้นหาคีย์การ์ด
ขี้
ที่อยู่ในสระว่ายน้ำเพื่อเปิดทางโรงเรียนแผนมานี่แผน
กลัวกลัว
อยู่ในสระนะอยู่ในตู้วะแผนมาเร็ว
กลัว
ผู้ชมเสียงดังไปไม่ได้ผมควรปิดเสียงวะ
กลัวกลัว
ฉันน่าจะตามรอยเท้า
ไม่
ตามมาหมาเร็วกูไม่กล้าคนเดียว เฮ้ยเชี่ยอะไรเนี่ยกระเป๋าคนจะไม่รู้เลือด เฮ้ย
สามไปพร้อมกันนะหนึ่ง ไป
<laughs> ก็มาออกกำลังกายจากสิ่งที่ฉันจำได้สระน้ำควรอยู่ทางขวาของฉันสระน้ำ
หนึ่งสองไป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 
ทางขวาทางขวาทางไหนเอาทางนี้ แผนมาดี
ก็อยู่เนี่ย ฉัน
แผนต้องมาไปที่อะไรเนี่ยกลัวกลัว กลัวกลัวกลัว มาเร็วเร็ว เปิดประตูเปิดประตู เอามันออกมาทำไมเนี่ย เฮ้ยออกมาแล้วออกมาแล้ว แผนที่ไหนเนี่ย เอา
กลัว
ทำไมเนี่ย ระวังนะอยู่ในหน้ากลัวข้างนอกมาเร็วไอ้เกิดผมไม่ยอมมาเล่นด้วย
กลัว กลัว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 
กลัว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 ขี้แตก
อยู่ไหน
เฮ้ย ไม่รอยเท้ามันหายไปวะ ล็อก เอาแล้ว เรากำลังจะตายกันหมด เราจะไม่เหลือแม้แต่ชีวิตเฮ้ยเออนี่ไงรอยออกมาทางนี้
พี่กลัว
ว้ายแทงเข้าไปดิ
ไม่
<laughs> ไปไหนเนี่ย
พี่ในผู้ชายแสนดี
<laughs> เอ็งไม่กล้าเข้าไปมาพร้อมกันดิ มาเร็ว
ไม่เอา
นี่ต่อแถวทำไมเนี่ยมึงซื้อขนมหรือวะมานี่ดิ วายกลิ่นมันอยู่ในนี้ นะโอ้โหไม่มีรูปด้วยแผนหมา กลิ่นอะไรวะกลิ่นขยะ ไม่อะไรเนี่ย
พี่
มีแมวด้วย โอ้โหมีวันแลนมีอะไรเนี่ย ดูแมวโคตรเท่ ผมมีอะไรเลย ไปกันดีกว่าแผนมา
ไม่กลัวพี่
กลิ่นมันอยู่ในนี้อะไรกลิ่นอะไรวะกลิ่นตัวแพนเนี่ย ใช่ไหม
<laughs>
<laughs> เหม็นเปรี้ยวมาแต่ไกลเลย
ใช่
มา เร็วเดินมา
พี่หนู
กลัวกลัวกลัวแพนดูเอาลืมไป เปิดประตู <laughs> โอ้โหนี่กุญแจ ฉันจะกลับที่โรงยิมฉันกลับไปทำไมวะเข้ามาทำไมตั้งแต่แรกเข้ามาทำไม ขวา แพนกดเอาได้ไหมลองยิง แพน
นี่
คือไปมีสองกุญแจ มียันหรืออะไรเนี่ย
เออมียันด้วย
ชิบหายแล้ว
ไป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 
แพนประตูปิดเองโอ้อ้าว เราจะค่อยเดินไปโอ้เหี้ยตกใจ มีสาหร่ายขึ้นเลย นะ เห็นไหมเห็นไหมอ้าวเปิดไม่ได้ ด้วยตรงนี้หรือเปล่า
ระวังด้านหลังเนอะ
น่าจะหากุญแจแผนนี้ไงประตูนี้ วาย เปิดได้ไหม เปิดได้แล้วเพน ไป เงินสวัสด
เฮ้ย
โหอะไรวะน่ะ ว่า <laughs> ไม่ใช่อะไรแพนเอ้ยเราจะตายกันหมด ออกไปดีไหมเนี่ย
นี่ ออกออกเลย
ออกจากเกมใช่ไหม
ใช่
ไป มาถึงขั้นนี้แล้วเราจะไปถอยไม่ได้
อะไรอ่ะ
เราจะให้น้องเราตายก่อน แล้วก็มาที่ไหนต่อ
โอ้ย เร็ว
อะไรเป็นต้นไม้อะไรเป็นสีอย่างนี้วะ เพราะว่าเจอแน่เลยวะ
กลัว ออกก่อนได้ไหม
ออกอะไรมา มันช่างหน้าล่อตาล่อใจเสียเหลือเกินนะต้นไม้นี้ต้นไม้นี้ อะไร
พี่ใจเย็นพี่
เหี้ยอะไรเนี่ยแหมาดูดิมาดูป้ายเนี่ยมาดูรูป เฮ้ย สวยแต่ต้นไม้ซากุระจะทำอะไรที่นี่ อะไรสวยวะ
อ้าว พี่ไปแล้ว
วิ่งไปตามหมานะแพ้ข้างหลังเลยเหี้ย <laughs> ไปไหนต่อเนี่ย ไม่มีอะไรเลย
ไป ออกอยากออก
<laughs> จะออกไปไหนล่ะอุ้ยเหี้ยตกใจเสียงประตู เห็นมาดูดิมาช่วยอ่านดิเนี่ยไปไหนน่ะ ลีออน Resident Evil หรอปะ
เออกำลังจะพูดเลย
นี่ วาย โอ้โห ทางยาวแบบนี้ แอน
ไอ้เวลาเข้าไปแล้ว
อย่าก้มหน้าก้มหน้าเดินก้มหน้าเดิน เฮ้ยเสียงอะไรวะเฮ้ย
ไป
แอนมาดีก็มาเร็ว
ไปแล้ว
โหตู้ เห็นหมาเร็วเข้ามา ฉันต้องตามหาอะไรเนี่ย มันมีทางต่อนั่นน่ะ ว้ายเหี้ยกูตกใจ <laughs> คนเหี้ยเลยเหี้ย <laughs> ไอ้เกยกูจะตายแล้วไอ้หัวใจเกือบวายเหี้ย เป็นมาเร็ว เหี้ย เป็นมาเร็ว ประตูปิดอยู่ เหี้ย ไม่กล้าเล่นแล้วว่ะ ไม่กล้าเล่นแล้ว เฮ้ยเสียงใครวะ อูเสียงแม่ <laughs> ตกใจหมดเลย แพนควรตรวจสอบห้อง นี่สำหรับกุญแจหากุญแจดิแพน เข้ามาดิ ดูก่อน เกือบตายแล้ว ตูเอ้ยไม่ใช่สมุด โอ้ยไม่มีอะไรเฮ้ยนี่กุญแจแพนไปติดอะไรวะ
ไปกี่เสียง
เฮ้ยโอ้โหไม่ตกใจเงาตัวเองมีหัวได้เนี่ยกูตาขาดละ แพนดูเงาไม่มีหัว
คุณ
ว้าย ข้างหลังข้างหลังมือไอ้ มา อย่าหลบหลังน้อง แพน เฮ้ย เหี้ย แพนช่วยด้วย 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 ไปกันจะตามกล้าเรา ฝันร้าย กูฝันร้ายเลยคืนนี้ ไอ้เหี้ยเอ้ย
พี่
เราจะตายกันหมด หนีดีกว่ากูออกเกมทันไหมเนี่ย แต่ทำไม่ได้ ท่านผู้ชมไอ้แพน
ไม่
เอาไม่เห็นตกใจเลยวันไหนบอกกลัวผี มาเร็ว แพนมาเฮ้ยกุญแจสอง
ไหนพี่บอกพี่ไม่กลัวไง
ใครกลัววะมานี่ดิ เก็บกุญแจยังเนี่ย
เก็บแล้ว
แพนเมื่อกี้เห็นไหมเห็นผีไหม
เห็นใส่ชุดสีขาวด้วย
เฮ้ยประตูหายเอานี่ ทำไมทางมันกว้างขึ้นหรือเปล่าวะ
อ้าวเดินไม่ได้ นะ
แพนมานี่ดีเร็วกลัว
ว้ากลัว
<laughs> มาแล้วจะอยู่ในเก้าอี้เนี่ยมานี่ดิ <laughs> มาเร็วไม่กล้าเดินแทนไว้ด้วยกัน ว่าเปิดประตูไปเจอไหมเนี่ย แทนหายไปไหนอะ เอานี่ แทนมาเร็วๆ กูตายแน่เลยว่ะออกไปก่อนได้ไหม แทนอยู่กับเมฆกลัวอะไรวะ
ออกก่อน
แทนไปเร็วเร็วไปดู
ออกออกก่อนออกเกมก่อนออกเกมออกเกม
<laughs> กลัว ไปเร็ว กลัว อย่า แทนมา ไปเร็วไปดูไปดู
พี่
เสียงอะไรวะ
พี่
เฮ้ยมานี่
พี่พี่พี่
ไปมานี่เร็วไปดูก่อน
แล้วเราควรต่อ part 2ไหม
part 2แล้วมันยังไม่ถึง10 นาทีเลยมั้งเนี่ยไปเร็ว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 
กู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 กลัว
ขี้จะแตกแล้ว วายไม่มีอะไร เห็นหมาดูโอ้โหไม่กล้าเดินไม่ได้ยินเสียงตีนตัวเองเนี่ยเสียงเท้าฮะ
ไปสิ
ไปก่อนเลย
เอา
ก้มหน้า แอนนะเริ่มบรรเลงเลยดีกว่า ว่าเอ๊ะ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  นี่ดิ แอน
ฮะ
เราจะทำอะไรกันเนี่ยไม่มีอะไรเลยเนี่ย ลงไปก่อนได้ไหม โอ้โหแม่งมืดจังวะ ไปพร้อมกันไหม
เขียนว่าอะไร
เราจะจับมือกันและเดินลงไปสู่ความมืดมิด เอาเฮ้ยมาพร้อมกันดิ วาย มืด มาเลย
ว้าย
นี่เลย เป็นยัง วายประตูกูตกใจ
ตะปูอะไรล่ะ
ฉันน่าจะมองหากุญแจเนี่ย นี่ไงมันใช้ได้ด้วย ไปว้ายเหี้ย อ้าว เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ ผมตกใจหน้าน้องผมเมื่อกี้นี้ เอ้ยแผนหายไปไหนมานี่เดินลงไป เราจะจับมือกัน เอาเฮ้ยมึงจับมือกันดิมา
หนึ่งสองไป
ไปโอ้โหมึงเดินเร็ว อะไรอยู่หน้านั่งลาง ยิ่งใกล้ ผมก็ยิ่งจะใช่ ยืนทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะอะไรอยู่หลังแพนน่ะ
ใครจะอยู่ล่ะ สโนว์แมน
คนลุก โอ้โห ดนตรีโคตรบิว
เราก็ตัดจบ
แพนห้า ไป เจ้าหมาน้อย
ไปสิ
มาเร็ว
ให้มันแดงอ่ะ
อะไรอ่ะ คนหรือเปล่าวะเนี่ยมาขยับด้วยอ่ะ แพน <laughs> ไปดูกันดิ
ไม่เอา
โอ้โหไม่นึกว่าใช่
พี่
เราจะก้าวข้ามผ่านขีดจำกัดความกลัวของเราได้อย่างไร
สับเพสับสัง
แพ้สวดมนต์ที่ไปเล่นเดินเข้าไป
อะไร
ฝันร้าย <laughs> ฝันร้าย อย่าคนเลยว้าหายไปไหนแล้ววะ อยู่ตูด้วยนะ แต่ตามหลังมาก็แล้วกันนะจ๊ะ
Nope.
ไปกันเลยจ้ะ นะจ๊ะ
วิ
ประชาชน
ไอ้
ฮะ
ใจไอ้ต้นไม้นี่
โหมีสะพานเนี่ย
พี่เราควรจะ
ถ้าผมไม่ได้ลงคลิปนี้ก็แสดงว่าผมหัวใจวายตายแล้วครับ
โอ้โห พี่มาดูนี่สิ
มาเพนมา โอ้โหไอ้ต้นหานี่อีกแล้ว ไอ้ต้นสีแดงๆนี่ผมไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยตกใจ เฮ้ยกูสั่นเลย ไอเห็นไหม ไอเห็นไหมแผน
เหมือนโมโมเลยอ่ะ
กูอยากเล่นแล้ว ผมไม่นอนไม่หลับแน่เลยว่ะ
ไม่นอน
แอนมาเฮ้ย
ไม่
กูอยากเล่นแล้ว อ้าวไม่อยากเล่นแล้วเว้ย เพนมาเร็วเพนรออะไรยืนแข็งทำไมเนี่ย ยืนแข็งเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ยมา กล้าขึ้นสะพานเนี่ย ไปกันดีกว่า ผีหน้าแล้วเมื่อกี้ผมจำไม่ได้ละไปกันเลยดีกว่าอยากเห็นใหม่จัง มาเร็วเพนผมพูดเล่นนะผมไม่อยากเห็นใหม่ละ เพนรออะไรเนี่ย นี่ถือกุญแจทำไมนะ ตกใจหมดเลยนะ
เมื่อกี้นี่
เอาไปไหนโอ้
แบบ เมื่อกี้นี่แบบเดี๋ยวเลยโรคีฟ นี่ฟูเกอร์
โหไม่งี้ผมไม่กล้าเดินผมตกใจ
พี่
ฮะ
เมื่อกี้นี่คือจังหวะมันโผล่มาคือคิมิโนโตะ
<laughs>
君の虜にな
เอ็งเอ้ย
คิมิโนโตะ น้องรักเธอหมดใจ
แพนไปดิ
เหตุผลใดๆก็ไม่สำคัญเฮ้
เชิญสุภาพสตรีนำแพนไปเลยแพนไปก่อน
เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ เฮ้ เฮ้
ไป
บ้าเหรอ
ไป
มาเมื่อกี้นี่ยังอะไร
จงไป เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอ่ะเอาไม่ใช่นี่หว่าผมเห็นไอ้แสงขาวๆนึกว่าตัวอะไรมาแบบสะท้อนแสงอ่ะ นึกว่าเป็นแมงมุมนึกอะไรรู้จักแม่ช่วยด้วยแม่ <laughs> เห็นไหมเร็ว โอ้โห
พ่อตื่นแล้วมั้ง
โอ้โหผมว่าแม่งต้องมีตัวอะไรในเขาวงกตมันเป็นเขาวงกตใช่ไหมเนี่ย อาจจะมีตัวอะไรวิ่งตามอะผมว่านะ
พี่
แทนกลัวอะไรอะอุ้ย
เอาพี่นะกลัวอะไรพี่เป็นพี่พี่ก็ต้องเป็นผู้นำ
แทน เราจะไปทางไหนดีขวาซ้ายร้ายดี
ขวาร้ายซ้ายดี
ฮะ
ขวาร้ายซ้ายดี
เอาไม่ถูกเหรอวะก็ถูกไม่ใช่เหรอพูดขวาซ้ายขวาร้ายซ้ายดี
ขวาซ้ายร้ายดี
ใช่ไหมผู้ชมผมพูดถูกไหม
ใช่ขวาร้ายซ้ายดี
ขวาซ้ายร้ายดี
อะไรคือขวาซ้ายร้ายดี
เหรอวะ
เออพี่เป็นไรเนี่ย
เอ้า <laughs> ผมไม่ได้กลัวนะที่ผมพูดผิดพูดถูกนะผมว่าผมตื่นเต้นยังไงล่ะ ว่าผมจะไปทางซ้ายนะ
You are so beautiful girl.
แค่นำดิ นำไปสิ ไอ้น้องลุยกูไปไหนอ่ะโอ้โห กลับมาที่เดิมครับผมไม่กล้าวิ่ง เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร <laughs> ไม่อยู่แล้วอ้า โอ้ไม่กล้าเดินเลย เราจะไม่ยอมแพ้เอาแผนมา ชาวสปาร์ตา เอาแผนไปไหนเนี่ย <laughs> ทำอะไรเนี่ย
กลัวกลัวกลัว
<laughs> เอ้ยโอ้โหนี่กูนำคนเดียวเลยแผนมาแผนไปน้องผมอ่ะไม่ เสียงอะไรวะ เสียงอะไร ว้ายกูไม่กล้าเดินแผน
มันตกใจอ่ะมันมีอะไรตัวอะไรออกมา
มันมีเสียงหัวใจหรือเปล่าวะมันเสียงหัวใจเต้นอ่ะ
ไปแล้วกูออกแล้ว
เฮ้ยทำไงดีวะเนี่ยแพนออกยังเนี่ย
ยัง
ออกทำไมไปเดินไปเร็ว
ไม่เอา
เอาผมไม่กล้าเล่นจริงเลยผมกลัว
กลัว
ว่าพานี้พอไว้แค่นี้ก่อนดีกว่าผมจะหัวใจวายแล้วถ้าน้องผมไม่เล่นเพราะว่าผมจะว่าผมจะเอาเพื่อนผมมาเล่นด้วยนะจะได้คบกัน 4-5 คนดิ
ดีดีดี
แพนหายไปไหนเนี่ยแพนหายไปไหนล่ะ เฮ้ย
อ้าว
แพนออกก็เหรอ
ออกแล้ว
ชิบหายแล้วท่านผู้ชม ผมตายแน่เลยเอาละครับผมท่านผู้ชม ขอ ขอบคุณที่
You are so cute little girl
รับชมคลิปผมจนจบนะครับ ตอนนี้ผมไม่ไหวแล้วผมกลัว ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมท่านผู้ชมแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมท่านผู้ชม
อย่าลืมกด subscribe และไลค์แชร์
ผมจะเอา <laughs> เพื่อนผมมาเล่นด้วยแล้วกันนะผมจะได้ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนผมนำแทนนะท่านผู้ชม เจอกันคลิปหน้าครับผมท่านผู้ชม
See you again.
เจอกันผม